เวลาคนล่ะทำไมไม่ใส่ยางกันกระแทก
มาดูงานเช้าวันที่4หน่อย ก็เตรียมจะยกเครื่องขึ้นแล้วนะ ฮะก็ ไล่เปลี่ยนแท่นเครื่องกันอยู่นะ พอดีแท่นเครื่องมากับชุดเครื่องนี่นะ มันแตกนะมันแตกเดี๋ยวผมให้ดูว่าแตกยังไง นี่นะมันเป็นรอยร้าวอย่างนี้นะผมก็ดูให้ ก็เปลี่ยนไปเลย4ลูกนะ4ลูก นี่เอามาใหม่นะเมื่อเช้าผมแวะเชียงกงนะแวะแบบแท่นเครื่องมาพอดีใกล้ๆก็แวะให้ได้นะ ก็4วันแล้ว นี่มีป่ามายืนเป็นไอ้นี่ด้วย QC
นี่รุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นเก่า
นี่ เห็นไหม
รุ่นเก่า
นี่รุ่นเก่าเลย มาคอยไอ้นี่สั่งการนี่ระดับสั่งการนะนี่ นี่ ห้ามพลาด ก็นี่เลยสดๆร้อนๆยกเช้านี้แหละนะเดี๋ยวยกเครื่องแล้วก็ยกเกียร์ใส่แล้วก็ เอาหัวตามนะ แล้วก็ไล่เก็บระบบลม น่าจะจบนะวันนี้หรือพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้น่าจะจบนะ วันนี้ใกล้เคียงแหละวันนี้ใกล้เคียงแหละ ก็ภายใน สายไฟยัดเข้าไปให้เรียบร้อยนะ ต้องเก็บงาน แล้วก็ เดี๋ยวพามาดูด้านนี้ หลายคนถามว่าเจาะรูไว้ทำไมนี่ไง นี่เจาะรูไว้ข้างนี้เป็นสายไฟออกนะอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นสายลม อีกข้างหนึ่งจะเป็นสายลมออก นี่นะ ก็จะทำเหมือนมันทั้งหมดนะและสายไฟด้านในก็เก็บงานให้เรียบร้อย นี่นะผมก็ต้องทำงานที่มันละเอียดงี้ไปก่อน ไม่ใช่ว่าใส่เครื่องมาแล้วสายไฟยัดที่หลังคือมันเก็บงานไม่ได้นะ ผมต้องทำเก็บให้ละเอียดเรียบร้อยก่อน ส่วนด้านหลังเดี๋ยวเรามาเก็บที่หลังได้เพราะว่ามันจะมีปลั๊กไฟเข้าเกียร์เข้าอะไรด้วยนะ มันต้องดูความตึงความหย่อน ก็เตรียมตัวจะยกเครื่องแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนยกเครื่องขึ้น เครื่องลงเรียบร้อยนะครับ นี่ได้ตามเป้าตามสเปคแน่นอนช่างบอยจัดให้ เกียร์เหลือเมื่อกี้จะยกแล้วเกียร์นะ ก็พอดีแผ่นคลัตช์ไม่ดีเลยให้ไปเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ซื้อแผ่นคลัตช์ใหม่เลย ก็ดูให้ทุกจุดนะดูให้ทุกจุดอยู่ที่เจ้าของเลยนะ จะใช้ของเดิมหรือใช้ของอันใหม่เราก็บอกไปด้วยถ้าใช้ของเดิมก็ได้แต่สปริงตัวหนอนมันแตกมันก็จะมีเสียงดัง มีเสียงดัง ทีนี้เจ้าของบอกเปลี่ยนเลยดีกว่าเปลี่ยนเลยก็ไปซื้อมา ร้านอะไรอยู่ไม่ไกลนะที่ลาดกระบังออกไปหน่อยเดียว เครื่องก็ลงเรียบร้อยนะ ดูเลย เดี๋ยวหัว ยังไม่ยกเดี๋ยวจะใส่เกียร์ก่อนนะฮะใส่เกียร์ก่อนเพราะมันยกหัวแล้วมันจะขวางกัน เราทำงานเอาง่ายๆ ใช้สมองนะเน้นใช้สมองไม่เน้นใช้กำลัง นะ เน้นใช้สมองนะครับ งานก็จะออกมาได้ดีด้วย อ่ะ นี่เข้าสู่วันที่ 4นะหรือรถเก่าด้วยนะรถเก่าเป็นฮีโน่สายไฟปัด เขาเรียกหัวโต ฮีโน่สายปัดหรือเดโลฟินหรือZM หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเครื่องเป็น ไอ้นี่ EP ใช่วะ PO 9 PO 9นะ เครื่องก็ลงได้สเปคเนียนๆเลยนี่รถนอกมาแบบไหนดูทุกอย่างใส่ไปให้ เหมือนซีรีส์700เลยของผม ทำกันมันมาชำนาญแน่นอนนะฮะชำนาญแน่นอน ก็แล้วเดี๋ยวมาดูช่วงเย็นเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าวันนี้จะยกขึ้นได้หมดไหม นะ รอแผ่นคาร์ดอยู่รายการเดียวตอนนี้นะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม